เมื่อกี้นะครับเราได้พูดในส่วนของตัว F ด้านบนไปแล้วนะครับ บนแถบสีฟ้านะครับ เพื่อที่จะเรียก indicator ออกมานะครับ สัญลักษณ์ต่อไปนะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์รูปเงินตัวนี้นะครับ ถ้าหากว่าเรากดเนี่ยเราก็จะสามารถ เปลี่ยนกราฟเป็นคู่สกุลเงินอื่น เพื่อที่จะดูคู่สกุลเงินอื่นได้นะครับ ถ้าเกิดว่ากดเรากดเปลี่ยนแบบนี้นะ ก็ มันก็จะเปลี่ยนเห็นไหมครับ ถ้าเปลี่ยนกลับมา AUD JPY เหมือนเดิม มันก็จะกลับมาแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์ต่อไปนะครับก็คือสัญลักษณ์ในรูปของนาฬิกานะครับ นาฬิกาตรงนี้ถ้าเกิดเรากดมันก็คือจะ เราสามารถเลือก time frame ที่เราจะดูกราฟได้นะครับ เริ่มตั้งแต่อันบนสุดก็คือ 1 นาที 5 นาที 15 นาที ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ time frame ใหญ่สุดก็คือ 1 เดือน นี่ นี่คือ time frame เดือน โดยปกติแล้วนะครับ เวลาเราดูกราฟเพื่อที่จะวิเคราะห์ราคาต่างๆนะครับ เราก็จะดูที่ time frame เดือนก่อนนะครับ ยิ่งเราดูที่ time frame ใหญ่เท่าไหร่เนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าในการเทรดเนี่ยเราจะใช้เวลาเพื่อที่จะนำมาลดความเสี่ยงนะครับ ยิ่งเรานะครับเทรดใน time frame สั้นๆนะครับ ความผันผวนก็จะสูง ราคาก็จะวิ่งตลอดเวลาแบบนี้นะครับ ดังนั้นนะครับผมจึงแนะนำว่าควรจะเทรดที่ time frame ใหญ่ๆหน่อยนะครับ เพื่อที่จะ ลดความเสี่ยงได้นะครับ แล้วก็เวลาเทรดอย่างเงี้ยผมมักจะคาดการ ราคา ตามถูกตามแพงนะครับ โดย ดูราคาสูงสุดและก็ราคาต่ำสุด เพื่อที่จะวิเคราะห์ว่าราคาณปัจจุบันเนี้ย มันถูกเกินไปหรือมันแพงเกินไปนะครับ เพื่อที่จะ หาจังหวะเข้าซื้อนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้นะครับ อันดับแรกเลยผมก็จะดูจาก Elliott Wave ก่อนนะครับว่า ปัจจุบันนี้ราคาเนี่ย มันกำลัง ทำ wave ที่เท่าไหร่อยู่นะครับ เพื่อที่จะดัก ในการซื้อขา buy หรือขา sell อย่างตรงนี้นะครับเราเห็นเลยว่าที่จุดต่ำสุดตรงนี้นะครับ อันเนี้ย เนี่ยคือจบคลื่น C ละ คลื่น C โดยส่วนใหญ่นะครับ เวลาลงมาเนี่ยมันจะลงมา ต่ำพอ ต่ำแถวแถว คลื่นลูกที่ 2 ก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ ลองดูแนวตั้งนะเนี่ยบริเวณตรงนี้คือคลื่นลูกที่ 2 ใน time frame ใหญ่เลยนะครับ ใหญ่ที่สุด อันนี้มันก็จะลงลึกไปนิดนึง จริงๆ ส่วนนี้มันควรจะต้องไปอยู่ ในการสอนดูกราฟนะครับ แต่ผมก็ สอดแทรกไป ในการแนะนำ แพลตฟอร์มด้วยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะเป็นความรู้ให้กับทุกคนได้นำไปใช้กันนะครับ ก็คือเราควรที่จะต้องดู Elliott Wave ก่อน มัน Elliott Wave จะถูกต้องก็ต่อเมื่อราคาเกิดไปแล้วนะครับ ดังนั้นเราใช้ Elliott Wave เพื่อที่จะดูแนวโน้มว่าปัจจุบันนี้เราควรจะ buy ควรจะ sell อย่างไรนะครับ แล้วก็หาทางหนีทีไล่ว่าถ้าหากว่าเรา sell ณจุดนี้ เราจะไป stop loss ณจุดไหนนะครับ ยกตัวอย่างเนี่ยถ้าเรา sell ณจุดนี้ เรา stop loss ตรงนี้นะครับ เราจะสูญเสียเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เรา stop loss ไปแล้วนะครับ แล้วเงินของเราพอไหมที่จะสามารถสู้ในออเดอร์ต่อไปได้นะครับ นี่ผมมองว่าตรงนี้นะครับเนี่ย ที่ราคาตรงนี้นะครับ นี่เลย มันจบ คลื่น4ดังนั้นนะเนี่ยมันขึ้น ลูกที่1 2ตอนนี้มันกำลัง3พอ3ปุ๊บเนี่ยเวลามันลงมาเนี่ยครับ มันขึ้นไปเนี่ยมันต้องลงก่อนอยู่แล้วนะครับ3ก่อนแล้วเพื่อขึ้น 4 5อีกรอบหนึ่งตอนนี้มัน3แล้วเดี๋ยวมันจะลง4แล้วไป5อีกรอบหนึ่ง นะครับ เราก็แค่ใช้ Elliott Wave ในการคาดการณ์ทิศทางของราคาแล้วก็ใช้ Fibonacci ในการวัดราคานะครับ ก็ลองศึกษาแล้วค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับค่อยๆทำไปครับ